ราคานะก็บอก
เออเออซื้อราคาว่ะ
สู้ราคาตอนแรกเราก็เรียกไปเรียกราคาพิเศษแล้วแหละ
rate เท่ากับอิงฟ้าไหม
อืม บ้า ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
ฮัลโหลคุณผู้ชมทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะฮะ แล้ววันนี้นะฮะเราอยู่ที่นี่เลย วิทยาลัยอาชีวศึกษาชลบุรีนะฮะ วันนี้เรามีเรื่องราวจะเมาเมาเมาเออไม่ใช่เมามอยกัน เออ กับดาราสาวผู้ famous ท่านหนึ่งนะฮะ ก็ แขกรับเชิญจะเป็นใครนั้นเนี่ยตามเราไปเลยจ้า โอเคฮะ สวัสดีทุกคนนะฮะ พบกันที่นี่กับ Miss Grand Pageant Insider รู้ลึกรู้จริงเรื่อง Miss Grand นะฮะ ซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุด famous ของเรานะฮะ นั่นก็คือ
น้ำเพชรอิสรีธรากุลพิพัฒน์มิสแกรนด์นครสวรรค์วัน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 
เดี๋ยวถามก่อนว่าทำไมต้องแนะนำนครสวรรค์เป็นนิครสวรรค์อะไรเงี้ย
อ่าฮะ นิคอนก็อยากจะเพิ่มจุดเด่นให้ตัวเองแค่นั้นเองแล้วเป็นแบบสาวพริตตี้ไง
เออ
นิครสวรรค์เลยนี้ฮะอะไรประมาณเนี้ยเออ
จากตำนานรองหนึ่งสู่ตัวแทนของ Miss Grand นครสวรรค์นะฮะ วันนั้นเราเคยมีโอกาสได้สัมภาษณ์กันไปนะฮะ ทางช่องทางออนไลน์แล้วมันก็ขำมาก
อือหือ
เพราะน้ำเพชรเป็นคนแรกๆเลยที่มาสัมภาษณ์ในรายการนี้หลังจากนั้นก็จะมีตัวแม่ทั้งนั้นเลยเนาะน้ำเพชรเนาะ
คือจี้
ใช่ใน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 รายการวันนั้น แต่หนูว่าเป็นคนที่ขำมากจริงๆ เราเคยนัดกันไปกินข้าวที่บางแสนแต่คลาดเคลื่อนกันไปมานะฮะเออ
เล็ก
วันนี้นะฮะเป็นบุคคลที่ famous แล้วว่ายังไงหญิง
ๆก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นแล้วก็ชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะใช่ก็ต้องขอคู่มือรับมือกันเป็นคนดังนะ
เออ เออเราจำคำนี้ได้เขาจำคำนี้ได้
ใช่ไหมเออ ต้องรับมือจริงๆค่ะรับมือไม่ไหวแต่ตอนนี้เริ่มชินละ
และคู่หูของเขาอีกคนหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม นั่นก็คือใบเตยมิสแกรนด์สตูลเข้ารอบมา อย่างที่พี่ลานาบอกว่า
อ่ะ
เฮ้ย เนี่ย ความเป็นมิสแกรนด์เนี่ย คุณเป็นรองหนึ่งมาเนี่ย คุณมาแทนแทนเฉยๆหรือเปล่า
อืม
อืม แล้วแล้วน้ำเพชรทำไมตกลงเนาะเราเราเคยถามกันว่าทำไมตกลง
อืม
หนูตอบได้ดีมากว่านั่นคือตั๋วที่หนูจะไปเวทีใหญ่ได้ เพราะจริงๆแล้วน้ำเพชรเนี่ยทักพี่นานามาตั้งแต่ที่เขาจะไปประกวดมิสแกรนด์ระยอง
ใช่ค่ะ
ถ่ายรูปที่เขาสามมุกเราจำได้
อุ๊ยจำได้เลย
ใช่ แล้วก็วันนั้นก็มาสัมภาษณ์ใช่ไหมอ่ะแล้ววันหนึ่งเนี่ยก็ได้เข้าไปอยู่ในเวที
เออ
Miss Grand Thailand เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด และปีนี้คือมันปังมากดังมากจริงหนู
ถ้าเพชรเลือกไปปีอื่นหรือว่าเพชรเลือกที่จะไม่มาเนี่ยเพชรต้องพลาดมากๆอะชีวิตเพชรคือ
มันแจ้งเกิดหนูเลยนะ
ใช่
อืม
เปลี่ยนชีวิตเลยอะค่ะเปลี่ยนชีวิตจากเด็กธรรมดาคนหนึ่งเลยที่แบบไม่ได้มีอะไรเลยอะตอนนี้ก็คือมีทุกอย่างมีคนรู้จักมากมายคน
นั่นนะ
support เยอะมากๆอืม
แล้วก็คุณผู้ชมฮะรู้หรือเปล่าว่าน้องเองแล้วเนี่ย ก็คือเหมือนกับว่า สร้างตำนานมาหลากหลายมาก ซึ่งเรา love มาก เราจำได้ดีเลยกับโทรศัพท์หายมันเกิดขึ้นยังไง
ค่ะ โทรศัพท์ เป็นความอองความเบลอของการนอนน้อยของนางงามค่ะ
<laughs> นั่นคือขอนแก่นปะ
ขอนแก่น
เออ
ก็คือรีบวิ่งมาโอเคเดี๋ยวจะไปลงไปหาเตยต่อนะแล้วก็อ้าวโทรศัพท์หายไปไหน
เออ
แต่ตัวเองไลฟ์อยู่โทรศัพท์หายอยู่ไหนอ่ะอยู่นี่โอเคแล้วคนก็พิมพ์เมนต์อยู่นี่มองอยู่นี่จ้าเออ
เออ แล้วอีกหนึ่งอันที่ชอบมากคือตอนที่ฟ้าใสมาร่วมงานมิสแกรนด์เขาก็อึ้งไปแล้วที่ฟ้าใสมา
อ่าฮะ อึ้ง
แต่อึ้งกว่านั้นเพราะว่าน้ำเพชรได้มีซีนนั้น
เออ
สัมภาษณ์กับพรอยู่เนาะ
สัมภาษณ์กับฮอนอยู่กับแม่สไปบาบาบิค่ะแล้วทีนี้แม่สไปก็ถามทั่วไปเรื่องความสวยความงามก็บอกไม่ได้สวยมากแล้วพี่ฟ้าใสก็เดินก็เดินผ่านแล้วก็มองโอ้โหสวยมากจริงๆตายละก็คือตายจริงตอนนั้น
อ่ะ เออ <laughs> ตายเลย
เออ
และมีคำฮิตคำประโยคคือเยอะมากๆ
เยอะมาก
ดังสะบัดเลย
เออ
อะไรอีกนะ
สวยแย่ๆเลย
เอออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ตาละ
แล้ว แล้วก็จะเป็นคำฮิตติดปากของแฟนนางงามหรือลูกเหล็ก ลูกเล็กเด็กแดงเออ
เออ ใช
ยั่นจนไปถึงอ่ามิสเตอร์ซูปราด้วยนะ ผู้ชายเขาก็เล่นด้วยนะ
เขาซื้อเราแล้วแม่
เขาแท็กเธอด้วยนะฉันเห็น
ยิ่งกว่า
เออเออ
นะคะ
อ่ะยังไงคำนี้มันมายังไง
อืม คำนี้มันเกิดขึ้นจากจากตัวเองเลยค่ะที่ชอบพูดอะไรไปเรื่อยไปเปื่อยแล้วก็ไม่ได้จำอะไรมากมายสุดท้ายก็คืออามาพูดเล่นกับเตยแล้วก็จากเตยไปสู่สาวๆในกองเจ็ดสิบเจ็ดคนแล้วก็แพร่ออกไปทั่วประเทศ
เออ แล้วเข้าไปอยู่แก๊งพลังใบกับเขาได้ยังไงอ่ะ
แก๊งพลังใบ
เราสวยเท่ากัน
อ่ะจริงๆนะมันคือผีผลักนะ
เออเออยังไงเล่าสิเพราะหลายๆคนอยากรู้ไง
แล้วจะบอกว่าพลังใบนิสัยคล้ายๆกันทุกคนเลยก็คือไม่เต็มเป็นหลุดๆหน่อย
อืม เออ
เออยิ่งไฮดี้เนี่ยอันนี้ต้องให้
ทำไมพลังนางเยอะมากเลยเนาะ
ตัวแม่พลังใบ นางเป็นคนที่หลุดหลุดมาก
พี่ลานาค่ะน่าจะอย่างงี้เออเออ
แล้วเสียงนางแบบไฮดี้เงียบ นี่คือเพชรเพชรทำไมอ่ะ
เออ
จะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลานะแม่เออแล้วก็จริงๆที่ที่ได้เข้าเพราะว่าหนึ่งรู้จักพี่อิงฟ้าเพราะว่าเคยเออใช้พี่เลี้ยงคนเดียวกันอืม
เออ อืม
เหมือนทีมแต่งหน้าคนเดียวกันแล้วก็ชาลอตไฮดี้เนี่ยก็เคยจะประกวดภูเก็ตที่เข้ารอบสิบสองคนสุดท้ายแต่ว่าไม่ได้ไปเพราะมามาเอานครสวรรค์ก่อน
อ๋อหนูหนูก็เป็นหนึ่งในนั้นใช่ปะ
yes
เออเลิศเลิศนะว่าไม่ได้
คือจริงๆเราก็เต็งจ๋ามาตั้งนานแล้วนะถ้าหนูลงภูเก็ตนี่ไฮดี้ไม่ได้นะบอกเลยเออ
เออ เออเออ ไฮดี้ร้องไห้
เออไฮดี้ร้องไห้นะอืม
อะ แล้วในปีนี้เนี่ยน้ำเพชรอย่างที่บอกไปว่า
อ่ะ
มันก็ยังคงประกาศรอบภาคอยู่
อือหือ
เออ ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานห้าคนเท่านั้นที่จะเข้ารอบต่อไปได้
อือหือ อือหือ
แม่แขกบอกพี่เลยว่า พี่แม่ว่าน้ำเพชรเข้ารอบนะอ้าวจริงเหรอแม่ เอาดีๆนะไม่ได้บูลลี่น้องนะ
เออ
แต่คนสวยมันเยอะนะ
แต่มัน body ก็ไม่ได้คนที่ body ดีกว่าเราก็เยอะแต่เรื่อง brain เรื่องเอ่อ beauty เนี่ยไม่เถียง beauty ค่อนข้างจะ
<laughs> ประกาศผลปุ๊บ มิสแกรนด์นครสวรรค์อย่างเงี้ยแล้วเธอแบบ
อย่างเงี้ยนางอะ ฮะ
ย้อนไปดูหน้าเธอได้เลยนะ
จริงๆอะอยู่ข้างหลังถ้าเห็นหน้าตอนแรกที่ดีฮะแล้วก็ทำไงเดินแบบเดินไม่ถูกเลยถ้าสังเกต
เออ เออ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 
อย่างนี้เลยตื่นเต้นมากขนลุกอยู่เลย
เออ พอเออพูดแล้วขนลุกจริงพอมาถึงภาคภาคเหนือละ
อือหือ
น้องฝ้ายพิจิตรไปละ
อืม
น้องเฟิร์นน่านไปละเอ๊ยยังไงทำไมมีคนนี้เข้ามาหลายๆคนก็แบบแปลกใจกันไปอีกพอมาถึงภาคใต้ฉันว่าใบเตยต้องมาแน่วะ
ภาคใต้เนาะ เออ
แม่หนูว่ามาตอนนั้นเราก็ดูนางงามบ้างไม่ดูบ้างเพราะเราอยู่กับปอมเอยป่านเอยซึ่งมันเจริญหูเจริญตามากจริง
อ่า จ้ะ
<laughs> ยังไงหนูพอหนูคิดว่าตอนนั้นเตยจะเข้าไหม
เออ คิดคิดว่าเข้าไหมมันก็ห้าสิบเหมือนเราแล้วแหละเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันแน่นมากเหนือกับใต้คือ
ใช่แกร่งมาก
ใช่แล้วแต่ว่าสิ่งที่คิดว่ายังไงก็ได้เพราะว่าเออในในกองเนี่ยเราเต็มที่ทุกกิจกรรมเลยทั้งคู่เลยจับมือกันป่วยแค่ไหนเตยขาพลิกนเพชรใส่โค้ทซ้อมเต้นก็คือก็ต้องอยากเป็น center dance ให้ได้อ่ะ
แล้วแล้วตอนที่หนูเนี่ยอันเนี้ยเรารู้ว่ารอบ
เออ
prelim มันหนักมากโดยที่หนูไม่สบายยังไงเล่าซิตอนนั้น
รอบ prelim เหรอวันนั้นก็คือคุยกับแม่แขกคุยกับมาริมาอยู่สามคนเนาะสักพักหนึ่งแบบมานี่ยืนไม่ไหวแล้วเหมือนจะล้มเลยอ่ะเหมือนไม่ได้กินข้าวเหมือนจะเป็นลมอ่ะก็นั่งกินน้ำแดงกินอะไรยังไม่ดีขึ้นพอลุกแล้วก็เหมือนบ้านหมุนอะไรเงี้ยก็ไป admit โรงพยาบาลใช่ล้มไปเลย
อ่ะ ล้มลงไปเลยเหรอ อืม
admit โรงพยาบาลโอ้โหคนหอบผ่านช่างแต่งหน้าแล้วอีกสามชั่วโมงจะต้องขึ้นเดินแล้วคุณหมอก็บอกอ่ะสามชั่วโมงเนี้ยต้องให้ยาสามชั่วโมงบอกสามชั่วโมงไม่ทันไม่งั้นตอนหนูหลับต้องให้ช่างแต่งหน้ามาแต่งมาทำผมเขาบอกไม่ได้นี่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยบอกงั้นหนูขอหนึ่งชั่วโมงได้ไหมคะเขาบอกแต่ยาไม่ครบโดสนะก็โอเคไม่เป็นไรค่ะ
แล้วเราเรารู้สึกยังไงตอนนั้น
เอาให้มันดีขึ้น รู้สึกหนูเสียใจมากหนูแบบกลัวตกใจอยากเดินต้องมาให้ได้
มันเป็นรอบสำคัญนะคุณรอบ prelim เนี่ยมันสำคัญจริงๆเนาะ
สำคัญเก็บคะแนน ใช่ ก็คือคือต้องมาให้ได้ใช่
อ่ะแล้วน้ำเพชรเนี่ยคิดว่าตอนอ่าการที่เข้ารอบมาแล้วเนี่ยปีนี้ซึ่งมันดังมากจริงๆไม่ว่าใครจะเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบก็ตาม
อือหือ ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้หนูเข้ารอบมาแล้วหนูว่าเพราะอะไรที่ตัวเองถึงเข้ารอบ
เพราะความเป็นตัวเองเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่เออสามารถให้ข้อคิดคนได้ให้
อืม
entertainment คนได้เป็นกระบอกเสียงให้คนได้เป็นตัวเองอะไม่ต้อง fake อะค่ะเพราะว่าถ้าการ fake เนี่ยมันเหนื่อยพยายามที่จะเป็นคนอื่นมันเหนื่อย
มันเก็บตัวหลายวันเธอ
หนึ่งเดือนอะถ้าเป็นคนอื่นอะไม่ไหวไปตั้งแต่สองวันแรก
ไม่ใช่โอไม่ใช่เข้าค่ายลูกเสือสามวันแล้วเราแอปได้ปะ
ใช่ไม่ได้ไม่ได้เลยนะคะ
เออ
ก็เคยพยายามที่จะเป็นคนสวยแต่ว่ารู้ว่ามันไม่ใช่ทาง
อืมไข่สวย ก็สวยอยู่นะ
เท่ากับ
อ่าสวยเออเออ
อ่ะ เออ
อ่ะก็อย่างที่น้องบอกว่าต้องเป็นตัวเองสวยอย่างเดียวไม่พอใช่ไหมฮะ
ค่ะ อือหือไม่พอไม่พอ
แล้วปีนี้คือค่อนข้างจะโด่งดังมากจริงแล้วน้ำเพชรได้รับโอกาสนะฮะจากวิงไว้ไปเป็นพิ่ธีกรว่ะ
ค่ะ ใช Central World ห้างแตก
เออ สั่นนะพี่ดูแล้วหนูต้องสั่นแน่เลยอ่ะ
โอ้โห รออะไรคะ มองไปมีแต่คนมีแต่คนแล้วเราอ่ะ
เออ
เคยเป็นพิธีกรแค่งานตามงานกาชาด
เออ
ขายรถ
จับสลาก
ใช่จับฉลากขายรถแล้วก็
ตักไข่ปลานะ
เออแล้วก็ปล่อยชิลได้แต่อันเนี้ยมันปล่อยชิลมากไม่ได้
เออ
แต่ด้วยความที่เราเป็นเราอ่ะ พูดผิดคนก็ไม่โกรธอะไรอย่างเงี้ย
เออเพราะเรามาสายฮาแล้วไง
ใช่แต่โกรธบ้างก็ได้ค่ะบางทีมันเหลิงเนาะพูดผิดตลอดเลย
เออเออเออ ก็จะมีอีเวนต์ต่างๆนะฮะอย่างที่เราบอกว่า
<laughs> ใช่ อีเวนต์ต่าง
อ่า ไม่ใช่แค่คน top ยี่สิบ เท่านั้น คนหลายคนเกิดมากๆนะฮะ ในเวที Miss Grand
ๆใช่ค่ะ
ซึ่งมีด้อมอย่างที่หนูเล่าให้ฟังเนาะว่ามีด้งมีด้อมอย่างล่าสุดเนี่ย
อ่า
ขนาดน้องสุลาก็ไม่ได้ top ยี่สิบ นะ ก็คือแต่ว่า
ใช่ คนเต็มงาน
คนคนมา meeting เนาะเป็นพิธีกรอีก
จัด meeting จ้างไปนางจ้างนางสู้ราคานะ ก็บอก
เออเออซื้อราคาว่ะ
สู้ราคาตอนแรกเราก็เรียกไปเรียกราคาพิเศษแล้วแหละ
rate เท่ากับอิงฟ้าไหม
อืม บ้า ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะเออพี่อิงฟ้าไม่ได้รัก
เออเออเออ บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศอบอุ่นมากค่ะ แฟนคลับเขาแบบรู้เลยว่าแฟนคลับเขารักนางงามจริง ๆ อ่ะเขา support บุคคลนั้นจริง
อืม
ๆ เลยอะค่ะ คือเป็นอะไรที่อบอุ่นตัวเพชรมีสามด้อมหนึ่งหมื่นห้าพัน
โอ้ยโลดจริงเหรอ
ใช่พี่อิงฟ้าสี่
คน คนตามเยอะมากเลยนะตอนเนี้ย
คนตามเยอะมาก ขอบคุณมากเลยที่ support กันมาตั้งแต่แบบแม่แม่บางคนแม่แม่แฟนนางงามบางคนติดตามเพชรตั้งแต่แบบว่าไม่มีอะไรอย่างพี่ลานาอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่บนเขาสามมุก
เรียกมาสัมภาษณ์ตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลยแบบศูนย์
เฮ้ยคนติดตามแล้วกดไลค์เยอะมากแต่น้ำเพชรก็ยังคงแบบ
อืม
เฮ้ยมากดไลค์ Miss Grand Pageant Insider ตลอดเวลา
แชร์ตลอดชอบ
เลิศมาก
รัก อืม
คืออย่างที่บอกไปอะทุกคนว่าเราเนี่ย พอเราไปอยู่ในกองจริง
ค่ะ
อันนี้นี่นี่ของพี่ลนาเองที่อยู่มาทุกยุคอย่างที่บอก
อืม
ยุคนี้มันดังมากจริง แล้วก็ยุคที่คนไม่ยอมแพ้ ไม่ใช่ว่าฉันไม่ใช่ตัวเต็ง แต่ฉันก็จะแบบ เฮ้ย ฉันไม่เอาละ แต่ปีนี้คือมันสู้กันหมดน่ะ
สู้ต้องสู้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นโอกาสอะเนาะเพชรเชื่อเลย ตัวเพชรเพชรก็สู้สู้มากๆ ตัวเตยก็สู้ เรารู้จักเพื่อนเราเนี่ย ทุกคนสู้หมดนั่งคุยกันทุกคืนว่าจะเอายังไงต่อไปดีอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ใช่แค่เราเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดสู้ทุกคนบอกเลย
และนะฮะขอถามอีกหนึ่งคำถาม ช่องดังเรียกไป cast เอ่ยอะไรเอ่ย จะเป็นดาราสาวจริงเหรอ
อืม ก็ค่อนข้างจะ famous ขนาดนี้เนาะก็ไม่แปลกแต่ว่าก็ขออุบไว้ก่อน
เออ
เพราะบอกไปเดี๋ยวถ้าไม่ได้เดี๋ยวแย่
เออ เลิศเลิศแล้วก็เห็นว่าตอนนี้มีช่องด้วยปะ
เออ มีช่องค่ะสวยสะบัด
เออ
Channel นะคะ
คนดูเยอะนะ
ก็ห้าหมื่น follower
ฉันอยู่มาประมาณสองปีในการทำช่องฉันว่าหมื่นหนึ่ง
ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ Grand Pageant Insider นะ
เออ ใช่นะคะ ก็เอาอย่างนี้ละกันนะฮะน้ำเพชรอย่างที่เราบอกกันไปว่า
ค่ะ
การต่อสู้มันเข้มข้นมากสำหรับในปีที่แล้ว
มันหนัก
ใครเป็นมิสแกรนด์เนี่ยที่เขาว่าขายขำขายตลกหนูว่าไง
มันไม่ใช่แค่การขายขำหลาย ๆ คนอาจจะมองว่ามันแค่ขายขำแต่ในการขายขำเนี่ยมันแทรกไปด้วยความพยายามความมุ่งมานะ เพชรขายขำตอนที่เพชรไลฟ์สดอยู่หน้าจอ แต่เวลาที่เพชรขึ้นเว stage
บนเวทีเนาะ
เพชร performance เพชรต้องแบบต้องได้เพชรซ้อมยันตีสามตีสี่เพชรซ้อมนะ ตื่นเช้าเพชรก็ซ้อมเพื่อที่ว่าอะไร มันจะได้มองขาดว่าโอเค เราไม่ได้มาแค่ขายขำ แล้วเพชรก็อยากให้ทุกคนนะคิดแบบเพชรว่าโอเค you เป็นตัวเอง you เป็นคนตลกได้ แต่พอถึงจุดที่มันต้องแข่งขัน you ก็ต้องแข่งขันจริง ๆ แล้วก็อยากจะฝากสำหรับปีหน้าเลยค่ะ
อ่ะสองพันยี่สิบสามเขาเริ่มละ
สองพันยี่สิบสาม เริ่มแล้วนะคะ เข้มข้นแน่นอน อยากให้ทุกคนสู้ๆ ฝึก performance ฝึกคำถาม ฝึกร่างกายอะไรให้มันพร้อมจริงๆ เพราะ สาม บี มันใช้ไม่ได้แล้ว มันต้องมีมากกว่านั้น
นี่ด้วยใจด้วย
ใจใจต้อง
ถ้าไม่มีใจใจไม่มีนะไม่ได้นะหนู
passion ต้องแรงมาก อันนี้เพชรเชื่อเลยนะคำนี้บางคนมาแบบว่ามาแค่ประกวดมันไม่ได้แน่นอนอย่างนั้นอะต้อง
อืม
passion ต้องแรงมาเพื่ออะไร เราเสียเงินมาทั้งหมดเนี่ยเพื่ออะไร เราต้องคิดต้องได้อะไรติดไม้ติดมือไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างน้อยไม่ได้ตำแหน่ง คุณก็ต้องหาแสงหาอะไรในจุดที่คุณมาให้ได้
จะได้เป็นตำนานไม่ไม่ได้ตำแหน่งแต่เราต้องเป็นตำนาน
ใช่ ใช่ อย่างเพชรไง
เออ
ไม่ไม่ได้เข้า
เออเลิศ
top ห้าไม่ได้อยู่ในโพลแต่ก็โผล่มาได้ตอนนี้
<laughs> อีฉันไม่ได้ใส่นางในโพ
เออ <laughs> ไม่ใส่จริง แต่ว่าไม่โกรธนะ
ไม่ใส่จริงจริงๆเพราะมันแน่นมากจริงๆมันแน่นมาก
ไม่โกรธเพราะว่าเรารู้ตัว มันแน่นจริง
ซึ่งโพลเนี่ยมันมีหลายคนบอกด้วยว่าพี่ล้านนาทำไมไม่ทำโพลให้มัน ปังไปเลยแบบเรียงตัวไปเลยเธอฉันบอกก่อนนะว่าอย่างนเพชรบอกว่าตัวเต็งก็เยอะตัวตัวเสียบก็เยอะแล้วพี่ล้านนาก็ไม่ใช่กรรมการ
ๆอ่า
เพราะว่ามีคนกดดันว่าพี่ล้านนาควรจะเป็น signature ไปเลย คือวันนั้นก็คือณตรงนั้น
อ่า
เหมือนวันนั้นที่ไปมอบสายสะพายเนาะให้กับไฮดี้คลิปของน้ำเพชรนะฮะ
อ่าฮะ
ก็ช่วยพี่ล้านนาไป หลายหลายที่มากแม้แต่บอสก็ยัง reply <laughs> นะเออ
เออ เออ
นั่นแหละคือพี่นานาเนี่ยก็เอาตัวที่มาเรียงทั้งหมดแต่ไม่สามารถบอกได้จริงๆว่าใครเพราะไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นกรรมการแล้วเราจะ
ค่ะ อืม
love กับน้องๆทุกคนทุกคนน่ะจะถึงวันสุดท้ายแล้วรู้สึกแบบวันล่ำลาเนาะหนูเนาะร้องไห้น้ำตาไหลเนาะ
ค่ะ อืม ยังเป็นมีมอยู่ทุกวันนี้อย่างเงี้ย
เออเออ
หน้าอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่อยากให้ผ่านไม่อยากให้จบเลยคิดถึงเพื่อนๆมากๆเลย แต่ว่าเนาะการประกวดการแข่งขัน
มันต้องเดินทางต่อไป
ใช่
เนาะ
ก็เชื่อทุกคนก็ใช้พื้นที่ตรงเนี้ยในการเป็นนางงามเนี่ยปีเนี้ยได้อย่างคุ้มค่าทุกคนเลย
แต่ตอนนี้คุณใบเตยเขามีนมเป็นของตัวเองแล้วยังไงอ่ะ
เขามีนมแล้วเขาเชิดใส่เลย
เขาเชื่อใส่เนาะเธอไม่ได้มารายการนี้ไม่ได้มารายการชื่อดังเธอพลาดแล้วนะ
มีนมแล้วเชิดใส่ เออพลาดมากเดี๋ยวรอบหน้าต้องต้องมาแล้วต้องลากมา
ใช่เดี๋ยวเราก็อาจจะแบบว่ามีแบบ
เออ
กิจกรรมกินข้งกินข้า
หรือสวยสะบัด X Miss Grand Pageant Insider เออ
ว เอ อ เราก็มีสปอนอยู่นะเอ
อ่า ว่าไม่ได
อ เอ้อนะนี่ก็แบบว่ายังมีกิจกรรมรออยู่มากมายนะฮะอาจจะเห็นน้ำเพชรบนเวที Miss Grand Thailand ในฐานะพิธีกรในอีเวนต์ต่างๆเพราะว่า
ค่ะ
ตอนนี้มีอีกมากมายแฟนมีตสี่ภาค
ใช่เดี๋ยวเจอเลย
เหนือกลางใต้อีสานเนาะ
เจอละ
เออได้ไปไหมอ่ะ
ค่ะ อันนี้พูดไม่ได้เป็นเซอร์ไพรส์
อ้าวพูดไม่น่า แต่ดูหน้าแล้ว <laughs> ว่าจะได้ปะ
<laughs>
ไหนจะเป็นคอนเสิร์ตของอิงฟ้าอีกเออ
อือหืออือหือ
หมอลำปลายปีก็จะมีอีกโอ้ยเยอะมากเลยของ Miss Grand ไม่ได้หลับได้นอน
ไม่ได้หลับได้นอนเนาะ
และที่สำคัญนะฮะต้องเชียร์อิงฟ้าที่
ค่ะ
Miss Grand Inter ด้วย
ใช่ อินโดนะคะ
อืม จมไหม
ไม่จมไม่หายไม่ตายละติง
แข่งในน้ำ
แข่งในน้ำไม่ได้แข่งในน้ำไม่จมเนาะ
เออ เออพี่เชื่อว่านะฮะ
เออ
น้องๆก็จะเป็นกำลังใจให้อิงฟ้าด้วยนะฮะ
ใช
รวมถึงพ่ วกเราด้วย คือคนไทยเหมือนกันอ่ะ ควรจะ support กันเนาะ
ใช่ค่ะ
เนาะ
อืม อ่ะสุดท้ายเนาะแม่ ใครที่ติดตามเพจนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยที่ support และติดตามกัน แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามช่อง Miss Grand Pageant Insider ด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะครับ ยอดวิวยอด follow เราแพ้เขานะฮะแต่ไม่เป็นไรนะฮะ
เออ
เราก็อยู่มาทุกยุคนะฮะ
ทุกยุคจริง ๆ ต้องยอมนะ ยอมแม่นะ เออ
เออ จากเด็กคนหนึ่งนะฮะที่สัมภาษณ์ออนไลน์กันนะฮะในช่อง YouTube ช่องนี้จนวันนี้เนี่ยเขามาเป็นบุคคลที่ famous นะฮะ famous จริงๆ ลูกเล็กเด็กแดงรู้จักหมดเลยนะฮะกับมิสแกรนด์นครสวรรค์คนนี้นะฮะดราม่าเอ่ยขำเอ่ยฮาเอ่ยเราก็หวังว่าคงจะเจอน้องในเส้นทางต่อไป
เออ
นอกจากการเป็นนางงามอาจจะเป็นพิธีกรอาจจะเป็นนักแสดงฉันอยากเห็นเธอเป็นนักแสดงที่แบบว่าเป็นเพื่อนนางเอกที่โกโก้ฮาฮาน่ะอันอันนั้นคือภาพที่เราอยากเห็นมากๆเลยวันนี้ขอบคุณน้ำเพชรนะฮะ
อ่าอ่า เออ ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะพี่ลันนาขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะฮะและอย่าลืมติดตามนะฮะโปรเจกต์ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาชลบุรีนะคะแฟชั่นและสิ่งทอจะมีอะไรให้น้ำเพชรมาร่วมเขาเรียกว่าสร้างความฮือฮา
ใช่ บอกเลยว่าแตกแตก
เออ จริงๆแล้วจะบอกให้ว่าเทปที่แล้วอัดไปรอบหนึ่งแล้วแต่อัดไม่ติดนะฮะ <laughs> สร้างตำนานนะฮะยังไงอันเนี้ยอัดครั้งที่สองแล้วเธอบอกความจริงเลย
อ่ะ หวานหวานค่ะ ต้องติดแล้วเนาะต้องติดแล้วแหละ
โอเค
เออ
ขอบคุณน้ำเพชรมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันนะคะ
ทิว